ครับ
ฝันเห็นงูกลางคืนฝันเห็นงู
อ๋อ
เช้ามา ตื่นมายังไม่ได้ล้างหน้านะ
อ่า
เปิดประตูปุ๊บเอ้า
เจอเลย
ไม่ยอมไปไหน
ครับ
พันอยู่หน้าบ้านอ่ะ
อืม
แต่ว่า จะมาให้โชคเพราะอยู่ๆไม่เคย ในรอบ20 ปีเพิ่งเคยเห็นงูเกี่ยวกัน
อืม ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็บ่าวศักดิ์คักอโรแฟนเพจนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมได้เดินทางมาที่บ้านขวาวใหญ่ตำบลขวาวใหญ่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชนะครับผมหรือว่าปู่นักรบปู่องค์ดำนะครับท่านผู้ชมครับที่บ้านของคุณพ่อช่างจรวดนะครับผมวันนี้เราจะมาตามโค้งสุดท้ายนะครับผมกับตัวเลขแนวทางนะครับผมงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับผมกับเลขความฝันของคุณพ่อช่างจรวดซึ่ง มีความเกี่ยวข้องนะครับผมเกี่ยวกับ พญานาคนะครับผมปู่องค์ดำนะครับผมซึ่งคุณพ่อช่างจรวด คุณพ่อจะมีเซนส์ทางพญานาคนะครับผมแล้วก็ปู่องค์ดำ นะครับผมซึ่งผมก็ได้ติดตามคุณพ่อตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่เห็นจอมปลวกปู่องค์ดำนะครับท่านผู้ชมจนถึง ปัจจุบันทุกวันนี้นะครับผมโดยความเชื่อของคุณพ่อก็คือมีการสื่อสัมผัส กับ สิ่งลี้ลับก็คือพญานาคได้นะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาตามตัวเลขส่วนเรื่องโชคลาภที่ผ่านๆมานะครับผมคุณพ่อช่างจรวดมีโชคมีลาภแล้วก็ FC มีโชคมีลาภ ทั้งหมดก็คือจากปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชนะครับผมคือการสื่อสารการทางความฝันบ้างนะครับผมการทำให้เห็นบ้าง นะครับผมวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ด้วยนะครับผมที่ เคยนะครับให้ผมบ่าวศักดิ์ได้มาจุดธูปหรือว่าซื้อของมาเซ่นไหว้เป็นการบน ขายที่
ยิ่งล่าสุด
นะครับผมยิ่งล่าสุด นะครับผมของ
ที่ว่า งูอะไร งูที่ว่าอยู่อันนั้น บ้านพ่อช่างจรวดไหม
งูนะครับผมล่าสุดเป็นงูเนาะ
แม่น
นะครับผมล่าสุดเป็นงูที่มาเกี่ยวกันนะครับผม
เกี่ยวกัน
จะเป็นงูบ่าวสาวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับก็
หรือว่าเป็นปู่องค์ดำอาจจะไปสื่อให้เห็น
แมนครับไปที่บ้านของคุณพ่อช่างจรวดตรงนั้นเลยนะครับผมตรงนี้จะเป็นบ้านเป็นสวนนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับผมก็หลายๆเหตุการณ์นะครับผมซึ่งเกิดขึ้นกับบ้านคุณพ่อช่างจรวดนะครับแล้วก็ FC ที่ เคยให้ผมมาบน ขายที่กับปู่องค์ดำนะครับผมก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมยิ่งเคสล่าสุดอยู่ที่นครสวรรค์หรือเปล่านะครับก็รอชมในคลิป กันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะครับผมคือปู่องค์ดำแสนสิริเราจะขอหน้าที่การงานการ สุขภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็นขอโชคขอลาภทุกอย่างได้หมด คือปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปหาคุณพ่อช่างจรวดนะครับผมขอกำลังใจ FC ทุกท่านนะครับผมคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจบ่าวศักดิ์ด้วยเด้อนะครับทางช่องแฟนเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับท่านผู้ชมด้านหลังของผมนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นโครงสร้างนะครับผมการที่จะสร้างองค์ปู่องค์ใหญ่นะครับผมซึ่งผมจะได้รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูตลอดเวลาที่ผมมาสถานที่ตรงนี้ นะครับผมท่านผู้ชม ก็คือการจะสร้าง พญานาคปู่องค์ดำองค์ใหญ่นะครับผมขนาดความสูง 3 เมตร ยาว 9 เมตรนะครับผมท่านผู้ชม นะครับผมแล้วก็มีการถมที่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมวาง งานที่จะทำแล้วนะครับผมก็ส่วนหนึ่งก็มาจากFC บ่อศักดิ์นะครับผม บางส่วนนะครับผมที่โอน เงินร่วมบริจาคนะครับผมถมที่นะครับผม เพื่อจะ ร่วมสร้างองค์ปู่ด้วยกันนะครับท่านผู้ชมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผม ทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปหาคุณพ่อช่างจรวดนอนะครับผม ว่าคุณพ่อมีแนวทางอะไรบ้างนะครับผมงวดนี้โค้งสุดท้ายจริงๆ นะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับผมสำหรับคุณพ่อช่างจรวดก็ถือว่า เข้ามาเกือบทุกงวดนะครับท่านผู้ชมครับพลาดน้อยนะครับผมเพราะว่าบารมีของปู่องค์ดำของเราเนี่ยเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเป็นความเชื่อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกอย่างเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทย นะครับท่านผู้ชม คุณพ่ออยู่พอดีเลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
วันนี้อยู่บ้าน
งานเยอะไหมครับพ่อช่วงนี้
โอ้เยอะ งานเยอะจริง ของานปู่ไว้ด้วยกันเลย
ของานกับปู่ด้วยใช่ไหมครับพ่อ
นั่ง ครับ เยอะช่วงนี้ยัง ติดภารกิจ
ภารกิจงานเยอะ
โอ้งาน เดือนนี้ทั้งเดือนเลยก็จะได้ไม่เสร็จเพราะว่าจะพอพฤษภาก็ต้องมาสร้างองค์ปู่แล้ว
ก็ไกลเนาะพ่อเนาะ
ใกล้ละเดี๋ยวลาย 3 งวด
ครับผม
ครับ งวดที่แล้วก็พลาดเข้า8ตัวเดียว8ล่าง
ครับผม
ก็ขออภัยเพราะว่า งวดที่แล้วจริงขอเลขไว้เรียบร้อยแล้ว ต้องขออภัย FC เนาะ คือ
ครับผม
เลขเข้าก็ว่าเข้าไม่เข้าว่าไม่เข้าไม่เคยเอาเลขมาเปลี่ยน
ใช่ครับ
บางงวดที่แล้วขอไว้ ว่าสุดท้ายว่าจะปกติ ทุกเช้า จะต้องมาขอย้ำ
ครับ
เพราะนั้นมีอาจารย์ป้อมมาขอ <laughs> มาขอว่า ขอจริงๆอาจารย์ป้อมมาขอนั่งสมาธิตรงนี้แหละ
ครับ
ได้เลข678ก็เลย เหมือนกึ่งเห็นใจอาจารย์ป้อมเนาะ <coughs> ว่าถ้าไม่เข้าขอให้เราเข้าบ้างนิดหนึ่ง
ครับ
เข้าแต่8เข้า8ตัวเดียวก็ยอมรับอยู่ คนที่วิ่งเลขน้อยก็ได้
ครับ
ครับ พอวันที่ <coughs> หวยออก16เนาะ วันที่17เลิกงานมา
ครับ
เวลาเลิกงานมาก็จะชอบมา นั่งตรงนี้
อืม
ตอนเย็น
ครับ
เวลาเหนื่อยล้าจะมานั่งเล่นกับปู่นี่แหละ
ครับ
ว่างวดที่แล้วไม่ได้ขอนะงวดที่แล้วคือฝันแล้วว่าจะมาขอย้ำไม่ได้ขอ
อืม
เลยว่างวดที่17วันนั้นหวยออกแล้วว่าจะมาขอจริงๆแหละ
ครับผม
เลย3งวด3ครั้งที่จะทำแล้ว
อืม
เลยมานั่งตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง ถึง2 ทุ่ม มานั่งสมาธินั่งจิตว่างเปล่าเหมือนเราเหนื่อยจากงานล้าเนาะเราชอบมานั่งเล่นตรงนี้เพื่
ครับผม อืม
อผ่อนคลาย <coughs> พักจิต ผู้มีปัญญาเพื่อรักษาจิตเหมือนเรามานั่งพักจิตให้เราให้สงบ
ครับ
ครับ นั่งภาวนาไป มันจิตว่างเปล่าก็มองเห็นเลข
อืม
เหมือนเรียกว่าเมื่อเรามาชาร์จไฟเป็นพลังบวกว่าเป็นพลังบุญมันเลขพลังบุญมากกว่า
ครับผม อืม
ครับ มานั่งคืนวันที่17ได้เลข60กับ
อืม
70มานั่งตรงนี้ ได้แค่ 2ชุด
ครับผม
พอ <coughs> มีมัน 3-4 วันคือวันที่19ได้เลย
ครับ
ฝัน
อืม
ปกติจะไม่ค่อยฝันเท่าไหร่นะ
ครับผม
นานๆจะฝันทีหนึ่ง ฝันว่ามีพญานาคเหมือนเป็นงูไปหาเนาะ
อืม
แล้วพอตอนเช้ามา งูไปที่บ้านจริงๆงูไปที่บ้าน
อ๋อที่งูไปที่บ้าน ครับผม
<coughs> เป็นงูยาวประมาณวาเกือบวา
อืม
แล้วพันเกลียวกัน
อืม
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ไม่ยอมออกจากบ้าน คือตอนกลางคืนน่ะฝันเห็นงูอยู่แล้ว
อ๋อตอนกลางคืนฝันเห็นงู
ฝันเห็นงู
ตื่นเช้ามาเจองูจริงๆอ๋อ
เจองูจริงๆอันนี้มีคลิปมีอะไรลงข่าวใหญ่อยู่
ครับครับครับใช่ครับ
ที่ก็ถ่ายแล้วก็ <coughs> ส่งไปนักข่าวเนาะ
ครับ
ฝันเห็นงูกลางคืนน่ะฝันเห็นงู
อ๋อ
เช้ามา ตื่นมายังไม่ได้ล้างหน้านะ
อ่า
เปิดประตูปุ๊บเอ้า
เจอเลยวะ
งูตัวใหญ่ประมาณวาหนึ่งถ้าได้ดูคลิปอะ
อ๋อ
พันกันเกลียวไม่ยอมไปไหน
ครับ
พันอยู่หน้าบ้านอ่ะ
อืม
แต่ว่า จะมาให้โชคเพราะอยู่ๆไม่เคย ในรอบ20 ปีเพิ่งเคยเห็น งูเกี่ยวกัน
อืม ครับ
ครับตั้งแต่ อันนี้เคยเห็นครั้งแรกอยู่ที่อำเภอเมืองจันทร์
ครับผม
แต่บ้านปุเทพอะไปทำงานอยู่ตำบลปราสาทแล้วก็
อืม
ไปเหมือนเราไปดูเรื่อยๆนะอยู่แถวนั้นก็เลยเจองูเกี่ยวกัน
ครับ
ตั้งแต่ปีหลายปีแล้วเกือบ20 ปีแล้ว
ในรอบหลายปีเพิ่งเจอแบบนี้ใช่ไหมครับ
ก็หลายปีเพิ่งมาเจอแบบนี้แล้วเจอในบ้านตัวเองปกติจะเจอในป่าในข้างทางอะไร นี่เจอในบ้านในเป็นซีเมนต์
อืม ครับ
บ้านก็ไม่ได้รกอะไรนะแต่อยู่ๆงูมาได้ยังไงก็ไม่รู้
ใช่ครับ อืมมาได้ยังไงเนาะ
ยาวประมาณวาสองตัว ครับ
แล้วพ่อคิดว่าการที่งูมาบ้านอย่างนี้เราคือถือว่าเป็นยังไงวะครับตามความเชื่อนะ
คือว่ามาให้โชค
มาให้โชค
คนแก่ก็ถามคนแก่แถวบ้านเขาว่า น่าจะมีโชคใหญ่ มาให้
อ้าว
แล้วก็ คนเขาก็ตีเป็นเลขอะไร77
ครับ
คนก็ตี11
อืม
คนก็ตี28
ครับ
แต่ว่าออกลาวพัฒนาไปหมดแล้ว
อ้าว ออกต่างประเทศอ๋อ
ออกหมดเลย ออกมันก่อนออกหนึ่งมีคนว่างูก็เป็น11แต่บางคนก็ตีงู เป็น82 28 77หมดแล้วถ้าเหลือเลขที่บ้าน
ครับ เลขที่บ้านที่เท่าไหร่
มีคนมาถามเลขที่บ้านหลายคนชาวบ้านมาถาม
อืม
ที่เขาเห็น ในคลิป
ก็ มัน นานๆทีเราจะเจอแบบนี้นะพ่อเนาะไม่ค่อยจะเจอเคสแบบนี้เนาะ
ไม่เคยเจอปราสาทเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
มันหาดูได้ยาก
แล้วก็มาที่บ้านของคนที่แบบว่ามีสายพญานาคอยู่ด้วยเนาะ
มีสายพญานาคด้วยผมเป็นสายพญานาคเนาะ
ระบบโผล่ที่บ้านพ่อนี่
ครับ
อืม
อยู่เจองู
ทำไมไม่ไปบ้านหลังอื่นเนาะ
ทำไมไม่บ้านเราอื่นเยอะทำไมไม่ไป แล้วก็อยู่จนเราถ่ายเสร็จเนาะ
แล้วบ้านพ่อก็เป็นพื้นซีเมนต์ด้วย
พื้นซีเมนต์ด้วยงู
มา
ต้องอยู่เป็นในพื้นดินแล้วเป็นป่าเนาะ
ใช่ครับ
เป็นพื้นซีเมนต์ถ้าบ่าวศักดิ์ได้ดูคลิปเนาะ
ครับผมดูครับ
ในซีเมนต์เลย ถึงซีเมนต์ไปลงคนดูเยอะเหมือนกันคนก็มาถามบ้านเลขที่คนที่ดูตามช่อง
อืม
ครับก็เลย พอ เช้ามา พอเจองู วันนั้นอ่ะ
ครับ
กลางคืนก็มานั่งนี่
อืม
นั่งเพื่อว่าเลข มีเคลื่อนมีอะไรไหมว่าอย่างนี้นะพอดีว่า
ครับ
เราก็อยากได้เลขอีกเพื่อความมั่นใจนะ
ครับผม
เลยได้เลขอีก2ชุด
อืม
เป็นเลขนั่งภาวนาอยู่ในนี้เลย
ครับผมนั่งภาวนาอยู่หน้าศาลปู่เลยใช่ไหมครับอืม
หน้าศาลปู่เงียบๆว่ารอบนี้ขอจริงปู่มัน รอบแล้วตั้งใจจะขอให้ออกแต่ว่าอาจารย์ป้อมมาขอ
ครับ อืม
อาจารย์ป้อมมาขอจริงๆว่าเลข อาจารย์ป้อมขอแล้วเราก็ ขอวันนี้ก็ได้ว่าไง
ครับ
ครับคือเลขเข้าก็ว่าเข้าไม่เข้าเราว่าไม่เข้าเขา8ตัวเดียวล่าง
ใช่ครับ
บนวิ่ง 9ล่างวิ่ง8ก็ขอโทษ
อืม
FC ด้วย
<laughs>
<laughs> ขอโทษด้วยความจริงใจ
ไม่เป็นไรครับผมแต่ FC รอพ่อนะครับโอ้รอเลขช่างจรวดนึง
เลขมี เพราะเลขผมไม่เยอะ
ครับ
โค้งสุดท้ายก็มีโค้งเดียวแหละ
อืม
โค้งไม่เยอะก็มี ที่อยู่ต่างประเทศอ่ะเพิ่งต้อนรับก็เลยไม่ได้ทำต้อง
ครับผม
คุณแม่สมใจที่จะมาบนข้อผมจะมักจะทำตอนเช้าเนาะ
อืม
เดี๋ยวยังไงผมทำแล้วจะส่งไลน์ให้เป็นทางส่วนตัวก็ได้แล้วโทรให้บ่าวศักดิ์
ครับผม
ครับช่วงนี้มันติดว่าอยากได้วันจันทร์มากกว่าวันจันทร์เป็นวันมหาเสน่ห์
ครับผม อืม ครับผม
ครับ
ก็ฟังด้วยครับเด้อคุณแม่นะครับผมที่อยู่ทาง
ครับ ถ้า
นครสวรรค์เนาะใช่ไหม
ไม่ใช่ปทุมธานี
เออปทุมธานีเนาะ
แม่สมใจ
ครับผม
ครับพอดีผมอยากได้เป็นวันจันทร์แต่ที่แล้วคือ
ครับผม
มี FC มาจากต่างประเทศเนาะ
อืม
ก็เลยพาไปนู่นไปนี่
ครับผม
กราบไหว้พญานาคไปหลายที่
อืม
และไปดูช้างดูอะไรด้วย
ครับผม
ครับก็เลย ว่างั้นผมเอาวันจันทร์ดีกว่า
อืม
ครับ
พอดีพ่อก็ติดธุระอยู่เนาะช่วงนั้นเนาะ
ติดธุระวิ่งงาน <laughs> หลายๆที่
<laughs> ตั้งว่า FC ไปเที่ยวด้วยเนาะไปทำบุญ
ไอ FC ไม่ก็คือเขามาจาก ขึ้นเครื่องบินมาเนาะ
อืมนานๆมาทีเนาะ
นานๆมาทีก็ต้อง
ครับ
ให้กำลังใจคือท่านก็ได้มา
ครับ
เป็น FC ชอบบ่าวศักดิ์ด้วยแหละเขาก็ชอบดูเนาะ
อืม
แต่มาร่วมสร้างร่วมถมดินร่วมอะไรด้วย ก็เลยก็ต้อง
อ๋อ
อะไรนะดูแลท่าน
ดูแลเขาแล้วเขามาเที่ยว
เปรียบเสมือนพี่สาวคนหนึ่งท่านยังให้แบงค์สวิตมาเลย
ครับผม อืม
เอาไว้ครับ ท่านก็มาจุดธูปตัวเนี้ย
ครับ
นั่นก็ไปที่ ถวายฉัตรด้วยผมก็ได้ไปตอนนั้นติดงานถวายฉัตรที่ผีเรือล่ม
อ๋อผีเรือล่ม
ครับที่เป็นตำนานครับ
ครับ
นี่ก็เล่าต่อว่า วันนั้นที่มานั่งได้2ชุดเนาะ
ครับผม
แล้วว่าอีก2วันมาก็ ไปฝัน
ครับผม
ฝันว่าเจองู
อืม
2ตัว
ครับ
คือฝันในความฝันน่ะฝันว่ามีงู2ตัวมา
ครับ
หาพ่อ
อืม
วนเวียนวนเวียนมาหาเหมือนลงจากบ้านแล้วก็ มันจะมาหา ทำเงี้ย
ครับผม
ทำคลองมาหาแต่พอตื่นเช้ามา
อืม
เจองูจริงๆนี่แปลกประหลาด
เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากเลยครับ
เป็นแบบท่านจะให้โชค พอเจองูปุ๊บเย็นวันนั้นมาก็มานั่งตอนเนี้ย
ก็มานั่งตรงนี้
ปกติทุกเย็นเลิกจากงาน
ครับ
ตรงนี้เป็นที่พักสงบจิตใจคือเหมือนเราเหนื่อยจากงานก็จะมาพักจิต
อืม
เพื่อชาร์จไฟมันเติมพลังบวกให้เราพลังบวกพร้อมพลังบุญ
ครับผม ครับ
ครับก็เลยว่า มานั่งอยู่ประมาณ เดี๋ยวทุ่มหนึ่ง
อืม
รอบก่อนนั่งจากทุ่มหนึ่งไปถึง2 ทุ่ม
ครับ
รอบนี้นั่งจากทุ่มหนึ่งไปถึง3 ทุ่ม
อ๋อ
นั่งตรงนี้เพื่ออยากได้เลข
ครับ
ว่าเราจะสร้างแล้วขอเลข
อืม
ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ขอให้เข้า
ครับ
ว่า อย่าให้เลขเยอะเด้อปู ทุนน้อย <laughs> ก็นั่งคือนั่งเงียบจนลูกน้องที่อยู่ว่าพี่นั่ง นานแท้ธูปหมดไปดอก
อืม
รอบหนึ่งแล้วยังไม่ออก
ยังไม่ออกยังนั่ง
คือบางทีเราทุกคนเวลาทำงาน จิตก็จะปรุงแต่งต้องอยู่กับงาน
ครับผม
เราต้องทุกคนต้องมีการพักจิต
ครับผม
เพื่อจิตจะได้โล่งเราจะรู้สึกสบายตัวเบาตัว ผมก็อาศัยตรงนี้เป็นสถานที่พักจิต
อืม ครับ
เวลาเราทำงานครับ ถือว่า ได้เลขให้ FC เนาะ ครับก็เลขไม่เยอะงวดนี้
อืม
ครับแต่ผมว่าเข้า
พอมั่นใจเลยไหมครับ
มั่นใจเรานี้มั่นใจ
อืม
มาก
มันก็ประกอบกันหลายอย่างนะทั้งงูมาที่บ้านเนาะ
ประกอบงู กับงูที่ฝันเห็นงูแล้วเช้ามาเจองู
เช้ามาเจองูอีกอ่ะมันเป็นเรื่องที่
ครับก็เลย เรื่องอัศจรรย์ ครับ นี่ก็เดี๋ยวจดไว้แล้ว
จบไปแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
ครับ เลขบาสัก
ดีเลย
นี่ครับเลข
ครับ
เป็นเลขที่อันนี้
อ๋อ
ครับ นั่ง
ถือว่าเป็นเลขพลังบุญเลยใช่ไหมครับพ่อ
หลังบุญเพราะว่ามานั่งตรงนี้แล้วมันเรา
เพราะเรามานั่ง
มานั่
ครับผม
งเช้าไอ้วันแรกได้660กับ70
ครับผม
แล้วก็มาฝันเห็นงู
อืม
พอฝันเห็นงูปุ๊บ ก็เลยมานั่งอีก
ครับผม
อันเนี้ยก็เลยได้61กับ71ครับ
อืม
เนี่ยที่พอเลขรวมมามันจะเป็นเลขอยู่ในวงกลมเนี้ย67กับ10
อืม
นะครับได้ประมาณนี้ อันนี้ไม่เยอะ
67แล้วก็10 61 71 60 70 ใช่ไหมครับพ่อ
ครับ ครับ
ไม่มีเลข3ตัวแล้วครับพ่องวดนี้
ไม่มีบารมียังไม่ถึง
บารมีไม่ถึง
ครับได้แค่2ตัว
ปู่ให้แค่2ตัว
ครับเคยขอ3ตัวแล้วมันจะไม่ค่อยเข้าแต่ถ้า2ตัว มัน79เข้าเลย
อืม
เลยไม่กล้าขอว่าอาจจะบุญบารมีเรายังไม่ถึงบุญเรายังไม่ถึง
ครับ ครับ
ครับ เลขนี้ก็คือเหมือนเป็นเลขพลังบุญ
ครับผม
ครับถ้าเลขเข้าก็ร่วมบุญด้วยกัน
ครับผม
ครับอันนี้เผื่อท่านคือเผื่อท่านไม่ชอบเลขข้างล่างเนาะ
ครับ
เราจะชอบเลขบนก็ได้เพราะมันอยู่ในเลขกลุ่มเลข4ตัวนี้
อืม
เลข4ตัวท่านอาจจะชอบไม่เหมือนผม
ครับ
ก็อาจจะชอบตัวบนอันนี้ตัดเล่นเองเนี่ยแล้วแต่บุญท่าน
ครับ
ครับแต่ผมถ้าผมชอบตัวนี้มาก
พ่อชอบ70
70เลขนี้เคย
อืม
ไม่เคยถูกอ่ะ
อืม
เคยถูกเลข70เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว
เลข7นี้เกี่ยวกับ
พญานาคใช่งูกับพญานาคหมายเลข 7 70และเป็นวันเกิดวันที่7ด้วย
พญานาค อ๋องูกับพญานาค ครับผม อ๋อวันเกิด
ที่จะสร้าง7พฤษภา
ครับผม
ช่วงนี้ก็ได้งานที่จะทำให้เสร็จแล้วเพราะว่าวันที่7พฤษภาเริ่มสร้างแล้ว
อืม
ครับว่า FC ขอบคุณ FC ช่องบ่าวศักดิ์ทุกท่านที่ได้ร่วมถมดิน
ครับผม
ครับที่ร่วมบริจาคมา
ครับ
ครับ
แล้วก็จะเริ่มสร้างองค์ปู่นะครับผมเดือนพฤษภานะครับผม
7 พฤษภาเพราะว่าเมื่อเช้ามี FC โทรมา
อืม
ที่อยู่แถวสนมอะบอกว่าวันที่7เขาจะมาร่วมด้วย
ครับผม อืม
ครับ
ใครอยากร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผมอยากร่วมสร้างเนาะนะครับผมเราก็
ผมสร้าง 5 บาท 10 บาท
แล้วแต่ศรัทธานะครับผม FC นะครับผมไม่ได้บังคับกันเนาะแล้วแต่ความพอใจครับผม
แต่ศรัทธา ครับ แต่ไม่ได้บังคับได้มากได้น้อยผมก็จะสร้างไปเรื่อยๆ
ครับผม
ตามกำลังตามพลังบุญที่เรามี
ครับผม
ถ้าบุญเราเยอะ
ก็จะเสร็จเร็วเนาะ
ก็เสร็จเร็วถ้าบุญเราพลังบุญเราน้อย
ครับ
เราก็อาจจะไปตามกำลังที่เรามีก่อน
ครับ
ตามบุญวาสนาเราแต่ความสร้างก็คือการสร้างเป็นองค์ใหญ่เนาะเพราะนั้นพี่
ครับผม
ที่จากสวิตเซอร์แลนด์เขาก็มาดูที่ เขาก็จะเป็นเหมือนจะเป็นเจ้าภาพด้วยแหละ
อืม อืม
ว่าถ้าขอฝนนิดนึงเพราะว่าองค์ใหญ่เขากลัวทรุด
อืม
เพราะว่า ถ้าจะถึงพฤษภาคมอีกเดือนหนึ่งฝนน่าจะมาหนักๆนิดนึงก็เอาเลย
อ๋อ
ก็เขาก็มาดูเพราะว่าเขาเป็นคนร่วมบุญด้วยเนาะเขาก็ไม่อยากเห็นสถานที่จริง
ครับ ครับผม
เพราะนั้นก็เป็นรับท่าน ไปเจอกันที่ วัดพยอง ตำนานผีเรือล่มอ่ะ
อืม
ก็ท่านก็มานี่ต่อ
ครับ
ครับแล้วก็พาไปเที่ยว ครับ ก็ คลิปนี้ก็ไว้เป็นแนวทางเนาะ
ครับผมเป็นแค่แนวทาง
ผมไม่รู้เลขออกตัวไหนก็
ใช่ครับผม
ขอบคุณ FC ที่ติดตามชมช่องบ่าวศักดิ์คักโรด
ครับผม ครับผม
อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด
ครับ
Subscribe
ครับ
ให้กำลังใจคนทำงาน
<laughs>
<laughs> กดก็ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเนาะครับก็
ครับผม
ไม่รู้เลขออกตัวไหนแต่ว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง
ครับผม
ลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็ได้ลอตเตอรี่ใบนั้นท่านอาจจะ ได้รางวัลใหญ่
ครับ
ก็มีใครรู้ไม่แนะนำให้เล่นใต้ดินเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเลข2ชุดนี้เป็นเลขรางวัลที่1 ที่หนึ่งก็ได้เลขท้าย2ตัวก็ได้
ครับผม
แต่นี้แคปไว้ไม่มีการเปลี่ยนเลขเด็ดขาด
ครับผม มีแค่นี้นะครับผมเลขของคุณพ่อช่างจรวดนะครับผม
มีแค่นี้
FC ที่รอคอยนะครับผม
ครับ
แคปไปเลยนะครับท่านผู้ชมมีแค่นี้ครับ6710
แคปไปเลย
6171 6070นะครับผม
ครับ
เผื่อใครอยากโทรปรึกษาคุณพ่อช่างจรวดหรือว่าอยากร่วมสร้างองค์ปู่ก็ติดต่อเบอร์
ครับ
0981215055 นะครับผมหรือว่า FC ติดต่อคุณพ่อไม่ได้ก็ติดต่อหาบ่าวศักดิ์โดยตรงนะครับผม 0822078757นะครับ
ได้ครับ ครับเดี๋ยววันที่7พฤษภาเรามา
ครับผม
จะมีโรงทานหน่อยหนึ่งแล้วก็
ครับ
จะชาวบ้านมาช่วยเทหลุมเทไรเพื่อเป็นเกียรติประวัติครั้งหนึ่งว่าเรา เกิดปีมะโรงเนาะ
ครับผม
แล้วเกิดวันที่7พฤษภาก็เลยอยากสร้างวันที่7วันนี้แหละเป็นวันที่เหมาะที่สุดอ่ะเป็นวันฤกษ์ดี
ที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
แล้วไปดูในปฏิทินก็เป็นฤกษ์มงคลจริง เลย อดเปรี้ยวไว้กินหวาน
ก็ขอให้ทุกอย่าง ราบรื่นและก็เสร็จเร็วๆนะครับผมสมเจตนารมณ์ของคุณพ่อนะครับ
ราบรื่นครับ กับ 7พฤษภานี้ก็ งวดนี้ก็ชอบ7อ่ะไง7 0
70เป็นตัวเด่นของคุณพ่อเลยนะครับวันนี้แนวทางนะครับ
ครับตอนนั้นท่านครับแนวทาง ก็สุดท้ายก็ให้ FC เอาไปเสี่ยงโชค
ครับ
เป็นแนวทางเฉย
ครับผม
<laughs> ท่านอาจจะมีเลขในใจแล้วมาตรงกับเลขนี้
ครับ
ก็ถือว่า เป็นเลขพลังบุญถ้าถูกเราร่วมบุญกัน5บาท 10 บาท
ครับผม ครับผม ครับ
ก็ยกมือสาธุขอบคุณที่รับชมในวันนี้
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคุณพ่อช่างจรวด
ครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรง
ครับผม
คิดอะไรก็ให้ได้สมหวังดังใจปรารถนา
ครับผม
ขอให้กำลังใจทุกคนที่เข้ามารับชมวันนี้
ครับผม
แล้วก็รวยๆทุกท่าน ดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณพ่อช่างจรวดนะครับ เดี๋ยวเรา มาขอพรกันต่อนะครับผมขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมหรือว่า ปู่องค์ดำนะครับท่านผู้ชมอยู่ด้านหน้าของ FC ทุกท่านท่านผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับผม นี่คือปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับท่านผู้ชม
จะไปซื้อน้ำแป๊บนึง
ใครที่อยู่ตรงนี้
แล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
นะครับผมก็
เมื่อกี้มัวแต่
อธิษฐานได้เลยนะครับผม
คุยกับน้องอยู่นู้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง
เดี๋ยวพ่อขอไมค์แล้วนะเดี๋ยว
เข้าไป เดี๋ยวไปซื้อน้ำแป๊บนึง
ครับผม นะครับผมท่านผู้ชมก็อยู่ตรงนี้ก็ อธิษฐานเลยนะครับผมท่านผู้ชม อธิษฐานในใจเลยนะครับผมใครอยากขอ อะไรกับปู่นะครับถือว่าช่องบ่าวศักดิ์คักอโรจน์เป็นแนวทางให้กับ FC เป็นสื่อกลางให้กับ FC ที่ไม่มีโอกาสได้เดินทางมาที่ศาลปู่องค์ดำ นะครับผมก็อธิษฐานทางบ้านได้เลยนะครับผม อธิษฐานได้เลยนะครับสาธุสาธุนะครับ FC ทุกท่านขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย รวยหน้าที่การงานรวยสุขภาพร่างกายโรคภัยอย่ามาเบียดเบียนนะครับผมวันนี้ผมบ่าวศักดิ์คักอโรจน์ ได้มีโอกาสเดินทางมาหาที่ศาลปู่แล้วนะครับผมขอให้ FC ของผม เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมรวยๆนะครับผมสาธุสาธุเด้อนะครับผม FC อ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายหลายๆมุมให้ทุกท่านได้ชม ขนลุกเลยนะครับท่านผู้ชมผมยืนตรงนี้ขนลุกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวสักคักอโรด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านรวยๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมคนละไลค์คนละแชร์อย่าลืมกดติดตามนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ